และนี่ก็คือช่วง Dress Me Up แปลงโฉมที่รักนั่นเองครับ และในวันนี้จะเป็นวันแห่งการล้างแค้นครับ
ค่ะ
โอ้ยเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
จำได้ไหมว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราจัดชุดอะไรให้กับเพื่อนๆใช่
ของหนูพี่เผือกจัดให้ หนูเป็นมาเฟีย
เป็นมาเฟีย
ดีมากชุดแขดีมากเก๋
ใช่
ใช่
มากใช่
แล้วก็จิ๊บนี่แต่งหญิง
จิ๊บ
จัดชุดผู้หญิงให้ให้
อุ้ยแรงอ่ะ
รักพี่เผือกแหละจิ๊บ
จำได้จำได้แล้ว
จิ๊บรักพี่
แล้วแขจัดอะไรให้จิ๊บ
เหลืองเหลืองบิยองเซ่
อ๋อบียอนเซ่
อาบิยอนเซ่
เปรี้ยวๆเออ
เอ
อ่
กางเกงเหลือ
อ
าวันนี้อาจจะได้ล้างแค้นหรืออาจจะได้ย้ำแค้นเหมือนเดิมเรามีวงล้อรอที่จะแรนดอมอยู่ไป
ง
อืม
ไหม
ค่ะ
ไป
ได้ไปเลย
ไปไปจับกันเลย
แล้วธีมล่ะธีมอ่ะมีธีมไหมอ่ะ
เอ่อ ขอขอยืม
ทีมเขายังไม่บอกพร้อมยัง
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วแรนดอมมาเลย
หันไปดูได้หรือยังอ่ะ
ได้ยัง
ห้ามหันเหรอ
ยังเหรอข้างเหรอ
ร้อนหลังเลยอะ
ได้ใครอ่ะ
เราแอบเหลือกนะ
ใครก็ได้
ยังไงได้ยังได้ยัง
ใครก็ได้ อย่าให้พี่เผือกจัดให้จิ๊บไม่มีอะไรบ้าง
เจอคุณแน่
อะไรนะ
ไม่ไม่เอาขอร้องไม่แขนจัดให้จิ๊บจิ๊บจัดให้ตัวเองไฟกระพริบแล้วอ่ะ
เจ๊ ขอจัดให้เจ๊ ขอจิ๊บขอจิ๊บหันได้แล้วนะหันได้แล้วยังหันได้แล้วนะครับถ้าหันไปเห็นหน้าใครเราต้องจัดชุดให้คนนั้นครับถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
หมุน
เฮ้ย
โอเค
นี่จัดให้พี่เผือกสบายมาก
เราไม่เราไม่มีความแค้นกันอยู่แล้ว
เออ
ใช่
แต่จิ๊บ
เอาเข้าธีมก่อนดีกว่าก่อนไปจัดชุด
โอเค
อ่า
ซึ่งธีม Dress Me Up วันนี้นะคะของเรานั่นก็คือธีม
ครับ
Workwear ค่ะ
โอ้
อุ้ย
workwear นี่เป็นยังไงจิ๊บอธิบายหน่อย
อ้าว Workwear ก็คือการแต่งตัวเหมือนอาชีพต่างๆอะไรเงี้ย Inspiration ของ
อ่า
Workwear มันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเอ่อจะเป็น
ช่างชุดช่างอะไรอย่างงี้อ่า
ชุดช่างชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดยูนิฟอร์มคนสวนหรืออะไร
คนสวนอ่า
ไม่งั้นขอถามถ้าอย่างแขเป็นมิจฉาชีพอย่างเงี้ยแขต้องแต่งยังไง
ก็ตาม แต่งเป็นโจร
เหรอ
ก็ได้ก็ใส่หน้ากาก
นั่นก็เรียกว่า Workwear อะชุด
การใส่หน้ากาก
workwear
ใช
อะไรอ๋อ่
workwear
ชุด
โอเค
กัน
workwear
แต่ของปริศนาของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เหรอ
เขายังไม่บอกเหมือนกันว่าคืออะไร
เนี่ยกรรมมาถึงตัวแล้วไง
โอ้ย
คราวที่แล้วรายการให้เราเตรียมของปริศนามา
อืม
ใช่
แต่คราวนี้รายการเตรียมไว้ให้
โอ้ย
แกล้งเราหรือเปล่า
ไม่รู้แหละเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปจัดกันเล
นี่ไง
โอ้
ย
เบาได้เบานะ
เข้าใจความเข้าใจความรู้สึกแขกรับเชิญแล้วว่า
เบาได้เบานะที่รัก
ตีมอะไรอ่ะ
ธีม workwear ไงคุณ
Workwear workwear
หรอ
workwear
ตีม
เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าที่ใส่เที่ยวก็ได้ทำงานก็ได้อ่า
ใช่ อืม
หรอ
ซึ่งจิ๊บจัดให้แขแขจัดให้พี่เผือกพี่เผือกจัดให้
ใช่
น้องจิ๊บที่น่ารักของพี่เผือก
อ้าวเนี่ยไปทำเขา
เพราะฉะนั้นไปลุย
ไป
แต่พี่เผือกน้องจะเป็นน้องที่น่ารักนะ
ได้เลย
โอเค
เอ่อ
แขน่ารักกับพี่อยู่แล้ว
แข
อะไรเอ่ย
ตัวนี้นะ
หุยดี
ดีเนา
เฮ้ยทำไมมัน
แล้วก็ใส่แว่น ตอนนี้เนี่ยจิ๊บวางธีมนะคะ ให้แขเนี่ยเป็นแบบ feel เป็นช่างเนาะช่างซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ใน site site งานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นช่างเทคนิคช่างเดินไฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะมีความชิคๆเก๋ๆเนาะแล้วก็แบบทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือจะให้จิ๊บเนี่ยเป็นลุคเหมือนกับ ถ้าจินตนาการถึง พนักงานที่สนามบินที่คอยโบกโบกไฟเวลาเครื่องบินลงจอดอะไรเงี้ยเออจิ๊บน่าจะเหมาะก็คือยืนโบกยืนโบกแล้วให้เครื่องบินน่ะจอดบนบนหน้ามันเลย
นี่ของแขวันนี้ก็ด้วยความที่พี่เผือกเนาะ ก็อยากจะแบบว่าแต่งให้แกออกมาดูแบบเป็นนักสำรวจอะไรอย่างเงี้ยแถวแบบว่าฝั่งประเทศอังกฤษผู้ดีผู้ดีแล้วก็ยังเฮ้ยดูหล่ออยู่แต่ก็สามารถใส่ไปแบบว่าเดินเที่ยวในตัวลอนดอนได้ถ้ามีธุระหรือว่าต้องการแบบมายื่นเอกสารในลอนดอนก็นั่งรถไฟมาได้ก็สามารถเข้าในสถานที่ราชการได้โดยที่ไม่น่าเกลียดอันนี้น่าจะได้
แล้ว ใส่ใหญ่หน่อยได้
เพื่อนใส่ตัวนี้ได้ปะ
เออ ก็วันนี้พี่เผือกแล้วก็นี่ โอ้
นี่วันนี้ไม่ต้องมีดูดอนเดรสแล้วนะ
อ้าวเลือกไม่ได้เหรอ
อ้าว
มีแต่เดรสอย่างเดียวเลย
โอ้
จัดยังไงต้องแต่งอย่างนั้นห้ามเอาออกด้วย
โหดอะ
เออ
ถ้างั้น ปานีหนูหน่อยเถอะนะคะ
เอาละค่ะ ขณะที่ทั้งสามคนกำลังเลือกชุด ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเบิกของปริศนากันแล้ว ไปลุ้นกันค่ะ ว่าของปริศนาทั้งสามกล่องคืออะไร
ไม่ได้ไปยัดให้เพื่อนนะ
กี้ทำไมอ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้เราก็ประจำที่กล่องที่บรรจุของปริศนาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกัน
ค่ะ
พร้อมนะห้าสี่สามสองเอาเฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ตุ๊กตาเป่าลม
เฮ้ยเหมาะว่ะจิ๊บจิ๊บเหมาะว่ะได้ต้นกล้วยขันหมาก
ได้ แขได้อะไรอ่ะ
เก้าอี้ชายหาด
อันนี้เข้า
อันนี้เข้าอันนี้อ่ะเข้าเข้ากับชุดที่พี่เผือกจัดให้เจ๊เก้าอี้ชายหาดก็
เข้าเข้า ใช่
เข้า
ได้อยู่ได้อยู่กับชุด workwear
ของพี่เผือกอะไรคะ
ได้ต้นกล้วยขันหมาก
<laughs> จะบอก
เฮ้ย
workwear
มันเป็นแนว hunting ไหมเหรอ
มันติ
ตามล่าหากล้วยในตำนานไง
ก็ได้ไงเออ
โหโคตรช่างเลยโคตรดีเลยอะ
ของพี่เผือกมันจะดีอยู่แล้วนะ
โคตรดีเลยอะ
สักหน่อยนะพี่เผือก
ทำไมกูทำออกมาแล้วมันดูดีขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินนี่ได้บินนี่ได้
แขหมวกเทาหรือหมวกขาว
คือ ช่างเนี่ยเวลาเขามาออกไซต์งานตอนคืนเนี่ยเหล่าวิศวกรทั้งหลายเนี่ยบางทีต้องใส่หมวกใส่อะไรด้วย
ขาว พี่เผือก พี่เผือก
เอาเอาทำอะไรก็ทำนะโอเคผมพร้อมแล้วฮะ
โอ้สร้างศัตรูกัน เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
ใช่นั่นหมายถึงว่าตอนนี้พวกเราจัดชุดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันแล้วมาลุ้นกันนะคะว่าผลงานแต่ละคนที่ออกมาจะเป็นยังไงค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เเราจะได้ดูการแปลงโฉมคนแรก นั่นคือคุณจิ๊บจากการจัดชุดให้ของคุณเผือกค่ะ และคนที่แปลงโฉมคนต่อไป คือคุณรัศมีแขจากการจัดชุดให้ของคุณจิ๊บค่ะ และการแปลงโฉมคนสุดท้ายคือคุณเผือกจากการจัดชุดให้ของคุณรัศมีแขค่ะ
โอ้ย อ่า อ่า
เป็นยังไงตอนนี้เราก็ได้จัดการแปลงโฉมเป็นที่เรียบร้อย
อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ได้
เริ่มต้นที่คำถามแรกเวลาเราต้องถามแขกรับเชิญคือ
ครับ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 
ชื่อชุด
ได้
คอนเซปต์
อ่
เออ
คืออะไร
า เอาชุดนี้ก่อนชุดของผมแขกเป็นคนจัด
อ่ะชุดนี้ ใช่
ศาสตราจารย์สปิท
สปิท
แล้วเหรอเขามีแต่ส
เออ
สเปา
เปาไม่ใช่เหรอ
ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าตั้งใจแบบนักธรณีวิทยาทางตอนบนของประเทศอังกฤษ
อ๋อเออเหมือนเหมือนเหมือน
อ๋
อ๋อ
เออ
อเฮ้ยแต่เหมือนพอพี่ถือต้นกล้วยมาคือแบบ
ใช่
ใช่เลยอ่ะ
เหมือนนักวิจัยกล้วยด้วยอ่
ฮะศาสตรา
ใช่
า
จารย์สเปา
เออแล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบบอากาศแบบว่าเย็นๆหน่อยก็จะมีเสื้อทำให้แบบพี่เผือกอบอุ่นแล้วสีก็จะดู
อ่า เย็นๆหน่อยใช่
เออ
แบบเดินป่าเดินป่าได้
ใช่ใช่ใช่
เออ
อย่างเงี้ย trekking
แล้วแล้วส่วนในส่วนของวิกนี่ไง
ผมยาวไงผมยาวเซอร์ไง
ในส่วนของวิก
อ๋
ผมยาวเสอะศาสตราจารย์จะได้
เซอร์เอ
อแบบว่า
อศาสต
เหมือนคนยุโรป
ติดติดไง
วิจัยแบบว่า
ใช
ใช่
จนแบบ
เอ่อ
ผมยาวลุงลางอ๋อโอเคโอเค
ติดติดไ
เออ
โอเคโอเคแล้วก็ของปริศนาเนี่ยผมได้เป็นต้นกล้วยก็พอดีเลยนะ
ง ค่ะใช่
ได้
เหมือนเป็นนัก นักวิจัยพอดี
พอดีเป๊ะเลย
ถูกบอกกับการเดินป่าของพี่อะอะ
นี่ผมผมขอ present บ้าง นี่คือชุด
ค่ะ
ครับ
ที่ชื่อว่า ช่างคุณสิจิ๊บอันนี้คือเป็นผมได้ inspire มาจากช่วงก่อนหน้านี้ที่ที่สาย street เขาจะฮิตใส่เสื้อกั๊กเสื้อกั๊กเรือง
อ่า อ่าเสื้อ
อ่า
แสง
กั๊กเรืองแสง
เขาจะเอามา match กับการแต่งตัวในในชีวิตประจำวัน
อ่
อ๋อ
แล้วผมเห็นเสื้อกั๊กตัวนี้
า
เอ้ยมันน่าจะ match กับเอ่อเข็มขัดเส้นนี้แล้วกลายเป็นแบบมันได้ให้ความรู้สึกนั้นได้
อ่า
อ่าฮะ
เหมือนคุณจิ๊บเนี่ยเป็นเป็นช่างคนหนึ่งที่ออกไซต์งานตอนกลางคืนอ่าคอยแบบโบกรถอำนวยความสะดวกให้กับวิศวกรอะไร
อ๋อ
อ่
อย่างเงี้
อ่า
าอืม
ย
ซึ่งก็เข้าเลยนะกับของปริศนาที่ที่จิ๊บได้ก็คือไอตัว
พอดีเลยอะ
ใช
น้องบกสะบัดพัดมา
่
ไอ้น้องโบกอะพอดีเลยอะเหมือนเลยอะ
ไวๆเออต่อมาของแข ของแขจิ๊บขอให้ชื่อว่า
ชื่อว่า
ช่างแอร์เหน็บหนาว
โอ้โห ผมไม่เล็กนะคลาสเหรอ
อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ยผมรู้สึกเหมือนพวกหนังวินเทจแบบปีแบบแปดสิบอะไรเงี้ย
ใช่ คือจริงๆอะคอนเซปต์ชุดอะมันก็คือได้ inspire ของ workwear ล่ะในแบบ feel vintage จริงๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
feel มัน late eighty ต้น ninety อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็น
อืมอืมอืม
feel ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นในหนังในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
น่ะ
อืม
เราว่าตอบโจทย์ลุคของแขมากแขใส่แล้วดูดีมาก
แขใส่แล้วขึ้นนะ
ใช่
เอ
เออ
เออแล้วจำได้ไหมตอนที่เขาโพสต์กับของปริศนาที่เขาได้คือเก้าอี้ชายหาดใช่ไหมตอนที่ยกขาข้างหนึ่งมาวางบนเก้าอี้จิ๊บแบบ
อ ก็ที่ชายหาดอ่า หรอกรี๊ดเลยเหรอกรี๊ดเลยเหรอ
มันใช่เล ยอย่างงี้อ๋อ
แขหน้าไปเอาดีทางด้านวงการแบบในแบบนางแบบพวกนี้
เอ้
ฮะ
นะ
โอ้ยถ้ามีโอกาสก็อยาก
ย
อ่
บ้างอะไรอย่างเงี้ยเอ
เออ
าดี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 
อแต่ว่าชอบพิธีกรมากกว่าเออ
อ๋อเหรออ่ะเป็นยังไงบ้างได้จัดชุดให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้อ่ะแขก่อนก็ได้
ค่ะ
โอ้ดีใจครับสนุกสนานเหมือนเดิมเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยปกติเราได้แต่ดูแขกรับเชิญเนี่ยไปจัดให้
เนอะ เนอะ
อืม
อ่า
พอเรามาจัดให้กันเองอ่ะถึงแม้ว่า
อ่า
มันทำงานมาด้วยกันนะพี่
เนอะ
เออ
detail อะ
เออ
เรายังใส่ลงไปเลยความ
เนอะเนอะ
ใช
ละเอียดว่าเฮ้ยชอบแบบนี้แบบนี้
่
อ่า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 
แบบนี้แบบนี้ใส่แบบนี้จะออกมาอย่างเงี้ย
เออ ใช
อืมแล้วแล้วจิ๊บ่ล่ะรู้สึกไงที่พี่ชายคนนี้ก็ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งจิ๊บทั้งทั้งที่จิ๊บเคยทำไม่ดีกับเขามาก่อน
เออ
ไม่จิ๊บรู้สึกว่าจริงๆอ่ะคือครั้งนี้ได้เห็นเลยว่าพวกเราสามคนจัดชุดให้กันอ่ะมันเหมือนกับการตอบโจทย์คือเรารู้อยู่แล้วว่าสไตล์เป็น feel ไหนอย่างพี่เผือกเนี่ยก็จะเป็น feel แบบ
อืม
natural look
ใช
อืมอืม
เป็นผู้ชาย
่
อืมอืม
สบายๆแขก็เลือกสีเขียวที่มันตอบโจทย์ look พี่เผือกอย่างของจิ๊บจิ๊บรู้ว่าแขเป็นคนที่ขึ้นมากกับพวกแบบกางเกงเอี้ยมหรืออะไรอย่างเงี้ยจิ๊บก็เลือกมาเพื่อแบบไปกับคอนเซปต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม เออแต่แขใส่เอี๊ยมแล้วขึ้น
ใช่ส่วนพี่เผือกอะเลือกให้จิ๊บคือพี่เผือกก็คิดแล้วว่าแบบเฮ้ยชุดเนี้ยมันไม่ได้ฆ่าน้องให้ตายคือต่อให้ฆ่าก็คือฆ่าไม่ได้อะ
ใช่ใช่
อ่า
แหละเพราะว่าพี่ taste ดีเกินไปเกินกว่าจะฆ่าคนอื่นได้
เอาเนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
อ่าแล้วพี่เผือกล่ะเป็นไง
ฮะ เขาโอ้ยสนุกอยู่แล้วเพราะว่าตอนแรกเราก็คิดอยู่ในใจนะเอ๊ะเอาคืนจิ๊บดีไหมหรือว่าให้ใส่แค่ถุงเท้ากับแว่นดี
อืม พี่รัก
อ่า
อ่าเลือกแค่
น้องไง
two piece แต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ก็น้องก็นุ่งก็เลยอยากให้
เออ
เออ
ออกมาเท่หน่อย
อ๋
อ่า
เอ
อ
ก็ถือว่าเป็นความสุขในช่วงต้นปีนะครับที่เรามอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
อ ถูกต้องแล้วค่ะ
อื ม
แต่ความสนุกนะฮะและโมเมนต์แบบนี้นะฮะจะพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะตลอดทั้งปีเลยนะฮะกับคู่รักอีกมากมายนะที่จะมาหมุนเวียนนะฮะสร้างสรรค์แฟชั่นในแบบฉบับของตัวเองด้วยนะฮะ
และวันนี้ครับเหมือนเดิมต้องขอขอบคุณครับผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นไฟไลน์ Deluxe Perfume นะครับที่ทำให้บรรยากาศของการ เฉลิมฉลองของเราในวันนี้ หอมตลบอบอวนไปด้วยความรักอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ กับมี สิบ ที Pro นะคะ ที่มาช่วยปลุกพลังความคิดสร้างสรรค์ให้กับพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับสัปดาห์หน้านะคู่รักคู่ไหนจะมาสร้างความสนุกและความประทับใจนะฮะและเริ่มต้นแฟชั่นในปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปด้วยกันเนี่ยนะฮะแล้วใครเนี่ยจะประเดิมเป็นคู่แรกในปีวัวนี้นะฮะติดตามได้นะฮะวันเสาร์หน้าเวลา
อืม
สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะฮะกับรายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้ ส้วัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้สัปดาห์หน้า ประเดิมเทปแรกปีวัว กับภารกิจเปลี่ยนลุคให้คนรักของยูทูบเบอร์ล้านวิว เส้นได้และไว้
เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเขาจะไปปาร์ตี้ปีใหม่กับที่ออฟฟิศ
มีด้วยเหรอปกติเห็นบีแต่งเป็นสีดำ
เออ นั่นแหละบีก็หาแหละเสื้อผ้าเขาเยอะแยะ
เนี่ยชอบมาก เวลาไว้ใส่สูทเนี่ยแบบหล่อหล่อไม่ไหวอ่ะหล่อแบบไม่อยากให้ออกจากบ้าน ไม่อยากให้ออกจากบ้าน
จะออกมาว้าวขนาดไหน ห้ามพลาด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม